รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ร่วมกับบริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชน และ Village Television เสนอรายการ มาลัยเสี่ยงรัก คุณจอย เทศกิจสาวสวยวัย 29 มีหน้าที่หลักคือการดูแลรับใช้ประชาชน และยังมีหน้าที่ติดตามเจ้านายไปทุกหนทุกแห่ง และอีกอาชีพหนึ่งก็คือ ขายครีมบำรุงผิว และอาหารเสริมให้กับหนุ่มๆสาวๆผ่านทางอินเทอร์เน็ตอีกด้วย ส่วนประสบการณ์ด้านหัวใจ กลับต้องเจ็บช้ำจากความเจ้าชู้ของแฟนหนุ่ม ซึ่งทิ้งความรักที่คุณจอยมีให้อย่างหมดเยื่อใย
ความรักของจอยเหรอคะจอยคิดว่ามันต้องเป็นความรักที่ดูแลซึ่งกันและกันเราอายุเพิ่มมากขึ้นทุกวันเราจะมานั่งคิดคบกับคนนู้นคนนี้ทีมันก็ไม่ได้แล้วไงคะอายุโตมากขึ้นเราก็ต้องอยากเจอคนที่เขารักเราจริงๆเขารับเราได้ทุกเรื่องไม่โกหกกันสวัสดีค่ะชื่อนางสาวรุษดานวมนามค่ะชื่อเล่นชื่อจอยอายุ29ปีค่ะ การศึกษาค่ะจบปวส.จากพาณิชยการราชดำเนินนะคะแล้วก็กำลังศึกษาปริญญาตรีอยู่ที่ม.เอเชียค่ะปัจจุบันนะคะก็เป็นพนักงานเทศกิจนะคะอยู่ที่ศาลาว่าการกทม.ค่ะอยู่ที่หน้าห้องท่านโฆษกนะคะ อาชีพเสริมนะคะก็ตอนนี้ทำอาชีพเสริมก็คือขายครีมนะคะครีมคอลลาเจนแล้วก็อาหารเสริมทั่วไปผลตอบรับก็ดีเพราะว่าเขารู้ว่าเราใช้แล้วเราขาวขึ้นเรามีภาพ before after ให้เขาเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ของสะสมเหรอคะจริงๆไม่มีของสะสมนะคะจะซื้ออะไรก็ชอบแต่ที่จะมากที่สุดก็จะเป็นตุ๊กตาคิตตี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันคือทั้งห้องก็จะเป็นคิตตี้อะค่ะ ทุกวันนี้โสดค่ะแต่มีลูกมาแล้ว2คนก็จากแต่ก่อนที่เคยแต่งงานมาแล้วแล้วตอนนี้ก็หย่าร้างกันไปเรียบร้อยแล้วความรักครั้งสุดท้ายนะคะก็คือพ่อของลูกอะค่ะ ก็เราคบกันมาตั้งแต่ตอนอายุ18แล้วก็มีลูกด้วยกัน1คนช่วงแรกๆก็โอเคนะคะเขาก็ดูแลเอาใจใส่เราดีรักลูกแล้วก็ไม่ค่อยทะเลาะกันแต่พอมาคนที่2เนี่ยอายุ23เราอายุ23แล้วก็มีลูกสาวอีก1คนก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปก็คือไม่ค่อยกลับบ้านเขาก็เริ่มไปมีคนอื่นเรารู้ได้ไงจากข้อความในมือถือจากโทรศัพท์สายเข้าโทรเข้าโทรออกเราก็เฉยเพราะเราคิดว่ายังไงเราก็ต้องประคับประคองเพื่อให้เราเป็นครอบครัวให้ได้เราคิดว่าเขาจะดีขึ้นแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ดีขึ้นตอนที่เลิกกันนะคะสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือลูกขอเขามาเลี้ยงแล้วแต่ว่าทางนู้นเขาไม่ให้มาเหมือนเขารู้ว่าเราอ่ะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเราไม่มีเวลาเด็กก็ยังเล็กอยู่เขาบอกว่าถ้าโตขึ้นจะเอามาเลี้ยงหรือยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงอะค่ะสิ่งที่อยากจะบอกผู้ชายที่เข้ามาจีบนะคะก็คือจะบอกว่าอย่ารักแต่จอยคนเดียวต้องรักลูกจอยด้วยนะคะเพราะว่าจอยก็ไม่ได้มีแค่ตัวคนเดียวนะมี2คน รักให้เท่าๆกันก็พอแล้ว
เอาล่ะครับคุณผู้ชม เมื่อเทศกิจสาวสวยที่เพรียบพร้อมแทบทุกสิ่งทุกอย่างของเรา ออกตัวแรงมาเลยแหละครับ ว่าโสดสนิท และพร้อมแล้วที่จะมีใครสักคนมาแทนที่ว่างข้างในหัวใจ ทางรายการมาลัยเสี่ยงรัก จึงได้ค้นหาในฐานข้อมูลทั้งหมด จากคอลัมน์มาลัยเสี่ยงรัก พบเลยว่ามีสองหนุ่มโสดที่มีแววตรงสเปค ตามแบบที่คุณจอยต้องการ มาดูกันนะครับว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้าง
ความรักของผมครับก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ ก็คาบู ระบบไฟ มันต้องจูนกันให้ลงตัว ความรักก็ต้องประกอบด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันลงตัว ผมชื่อนพรัตน์ ดลพนินครับ ชื่อเล่นชื่อปอ อายุ 29 ปี การศึกษาจบจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ สาขาการออกแบบและผลิตเครื่องจักรกลเกษตร ทุกวันนี้ทำงานเป็น design engineer ครับ บริษัทดูบอร์ดที่อยุธยาครับ เวลาอยู่บ้านก็จะช่วยพ่อทำงาน ก็พ่อผมก็จะชอบซื้อของเก่ามา ก็มาซ่อมนู่นซ่อมนี่จัดของ แล้วก็เป็นลูกมือ อีกอย่างยามว่างผมก็คงจะเป็นขับรถเล่น กินลมไปเรื่อยๆ ก็ความรักครั้งสุดท้ายของผมก็เกิดขึ้นเมื่อ ประมาณ เริ่มต้นเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ก็ไปเจอจากโลกโซเชียลอะไรเงี้ยก็คบกันมา ด้วยความที่เขาอายุน้อยกว่า ก็เลย ติดโลกโซเชียล ก็มีพวกคนมาจีบอะไรเยอะแยะ มีช่วงหนึ่งที่ว่าผม ติด สำมะเลเทเมาเฮฮาสังสรรค์อะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าผมนอกใจอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วก็ผมให้เช็คได้ตลอดทุกอย่างว่าแค่ไปเที่ยวเฉยๆ วันที่เลิกกันรู้สึกจะผมมีนัดไป สังสรรค์กับพี่ที่ทำงานเก่า ก็เลยทะเลาะกันรุนแรง ผมก็เลยไล่เขา เขาก็ไปแล้วก็หายไปเลยครับ ตอนที่ไล่เขาก็ไล่ด้วยอารมณ์ด้วยครับ ก็เหมือนประชดด้วย ก็อยากแบบ อยากมีโมเมนต์ที่ว่าเอ้ยเขาง้อเราบ้างอะไรอย่างนี้ แต่มันไม่มี ที่ผมอยากมีแฟนนะครับ ก็ คำเดียวที่เหงา <laughs> ก็อยากให้มีคนมา ช่วยให้กำลังใจมาเพิ่มไฟในการทำงานอะไรอย่างนี้
คุณปอหนุ่มตีสุดเท่วัย 29 นักออกแบบเครื่องจักรโรงงานที่ได้พบกับแฟนสาวในโลกโซเชียล และความสัมพันธ์ก็เริ่มต้นได้ดี แต่ต้องจบลงเพราะปัญหาที่ทั้งคู่ได้ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล
ความรักมันต้องใช้เวลาครับมันไม่สามารถจะมาบอกว่ารักภายในแป๊บเดียวได้มีความรักปุ๊บต้องมี เหตุผลให้เขาด้วยครับผมสวัสดีครับชื่อกิติศักดิ์ชัยก้านตรงนะครับชื่อเล่นชื่อเบ้งครับผมอายุ33ปีครับเป็นคนจังหวัดนครพนมครับผมในอำเภอเมืองครับ การศึกษานะครับจบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับผมสาขานิเทศศาสตร์เอกวิทยุโทรทัศน์ครับอาชีพของผมนะครับเป็นหัวหน้าช่างตัดต่ออยู่ที่ เกษตรนวมินทร์บริษัท ni.com เป็น Production House ครับผมซึ่งรายการก็เป็นรายการสั้น1นาทีแล้วก็มีรายการ30นาทีแล้วก็15นาทีบ้างสลับกันไปครับผม ของสะสมผมที่ชอบก็คือโมเดลนะครับ ชอบมากเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คือเราทำงานเกี่ยวกับการตัดต่อ บางครั้งเราอยากรีแลกซ์หรือใช้สมาธิ เราไม่สามารถจะไป หาทางออกได้ที่ไหนเราก็จะ ประกอบโมเดลเพื่อให้ความสุขแล้วก็สร้างสมาธิให้กับตัวเองครับผมนอกจากการต่อโมเดลของผมนะครับผมก็จะชอบใช้เวลาในการดูหนังที่ห้องเพราะว่าบางครั้งเราอยากได้มุมมองใหม่ๆเพื่อนำไปการประยุกต์ในการตัดต่อของเราและอีกอย่างการดูหนังก็เป็นการผ่อนคลายแต่กีฬาที่ชอบที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือเล่นเวทครับผมสถานที่เล่นก็คือที่ห้องนี่แหละครับผมเพราะผมก็ มีอุปกรณ์เป็นของตัวเอง ความรักครั้งสุดท้ายของผมนะครับเกิดขึ้นที่ มีรุ่นน้องคนหนึ่งติดต่อให้เป็นน้องสาวของเพื่อนนะครับผม ซึ่งเราก็ได้เจอกันและผมก็ มีความรู้สึกว่าคนนี้คือใช่ละแล้วเราก็คบกันก็อยู่ด้วยกันเกือบ3ปีครับผมเธอก็มีอาชีพเป็นพริตตี้ส่วนผมก็เป็นหัวหน้าช่างตัดต่อซึ่งเวลาเราไม่ตรงกันเลย เสาร์อาทิตย์แน่นอนล่ะเราหยุดแต่เสาร์อาทิตย์ของพริตตี้คือเป็นเวลาทำงานในความรู้สึกนี้มันทำให้เราห่างกันทีละนิด ผมก็ไม่โทษใครนะครับว่ามันเป็น เรื่องของ เวลาที่มันทำให้เราห่างกันซึ่งมันไม่สามารถจะบอกเลยว่าใครผิดหรือใครถูกและสุดท้ายผมก็โทรไปหาเขา ว่าคุยกันว่าเราเข้ากันได้อีกหรือไม่หรือว่าเรายังรักกันอยู่หรือเปล่า ซึ่งเขาก็ไม่สามารถให้คำตอบนี้ให้กับผมได้ แล้วสุดท้ายก็หายกันไปเงียบๆกันไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับมันทำให้ความรู้สึกเราแบบ แย่แย่แย่มากใช้เวลานานมากกว่าจะปรับตัวในเรื่องของ การดำเนินชีวิตใหม่ได้ วันนี้ที่มีความรู้สึกอยากมีแฟนแล้วเพราะว่า มันนานแล้วนะที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มันบางคนอาจจะว่าแค่ปีเดียวเองเหรอแต่ความจริงปีเดียวมันก็นานสำหรับผมแล้วคืออยากจะมีชีวิตที่แบบดีขึ้นมีคนคอยดูแลเราบ้าง
คุณเบ้งหนุ่มหล่อหุ่นล่ำวัย 33 อาชีพหัวหน้าฝ่ายตัดต่อ ซึ่งความรักกำลังจะไปได้สวยงาม กลับต้องจบลงเพราะเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกันทำให้ความสัมพันธ์เริ่มจืดจางไปตามกาลเวลา จนในที่สุด ความรักก็ต้องจบลงพร้อมรอยน้ำตา เราก็ได้เห็นหน้าตาและนิสัยใจคอของแต่ละคนกันไปแล้วนะครับ มาดูซิว่าก่อนจะออกเดทครั้งแรกเนี่ยหนุ่มๆสาวๆของเราเขาจะมีวิธีเตรียมตัว เตรียมใจให้กับความประทับใจครั้งแรกนี้อย่างไรกันบ้าง
ที่ที่อยากไปเหรอคะก็จะเป็นอยากไปล่องเรือค่ะอยากไปล่องเรือทานอาหารเขามีท่าทีเอาใจใส่เรายังไงการพูดการวางตัวยังไงการกินข้าวเนี่ยเป็นอะไรที่มันใกล้ชิดที่สุดแล้วอะค่ะ
ได้ไปออกเดท นั่งเรือสำราญที่เจ้าพระยาก็ คงรู้สึกตื่นเต้นแน่ๆอยู่แล้วครับเพราะว่าหนึ่งไม่เคย ไป ออกเดทอะไรแบบบนเรือเพราะผมว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
ที่เด็ดอีกที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นที่เกาะเกร็ดอะค่ะว่าเขาจะ take care เรายังไงถ้าเราอยากกินโน่นกินนี่ มันบวกกับเดินหลายๆที่ด้วยจะดูว่าเขาเมื่อยไหมเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้จะได้ไปออกเดทที่เกาะเกร็ดมีความรู้สึกว่าเวลาไปเที่ยวออกเดทกับผู้หญิงบางครั้ง และเป็นสถานที่ที่แบบผมยังไม่เคยไปด้วยจะทำยังไงที่ให้เขาแบบมีความรู้สึกว่า เขาพอใจในตัวเราบ้างและสามารถคบหากันได้
จนมาถึงตอนนี้จะได้เจอกันจริงๆซะแล้วแล้วว้ายจะเป็นยังไง ใครจะปิ๊งใครก่อน จะถูกตาต้องใจกันหรือไม่ พวกเราตามไปเชียร์กันเลยครับ
สวัสดีครับใช่คุณจอยป่ะครับ
ใช่ค่ะชื่อปอยค่ะ
ครับผมแล้วนี่ทำงานอะไร
จอยเป็นเทศกิจอะค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะ
29ครับ
โอ้เท่ากันเลยเกิดเดือนอะไรอะ
เอาผมพฤศจิครับเดือนหน้าก็วันเกิดแล้ว
อืม
แล้ว คุณจอยครับ
จอยก็29เหมือนกัน
อ๋อคิดไงกับพวกเรื่องรอยสักมัน
เฉยๆโอ้เดี๋ยวนี้เขาที่เขา ไม่นะ
ไม่ที่ผมเจอก็เพื่อนว่า เพื่อนของเพื่อนนะ
สักกี่ที่เนี่ยสักกี่ที่
ก็หลายที่
ที่นี่อ๋อ
แต่นี่มันจะเด่นสุด
อ๋อถามนิดนึงรู้สึกไงกับแบบผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมกับผู้หญิงที่สวยธรรมชาติเงี้ยเราชอบแบบไหนก่อนอะ โดยส่วนตัว
ก็ชอบหมดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันก็
แอนตี้ไหม anti ไหม anti แบบคนที่ทำศัลยกรรมไหมอะไรเงี้ย
ไม่นะไม่คือมันก็ต้องเข้าใจโลกไงใช่ไหมเดี๋ยวนี้
อืม
มองไปไหนก็บอกไม่ศัลยกรรมก็ไม่เชื่อหรอก
อ๋อ
อย่างน้อยก็ต้องจมูกแล้วหนึ่งถูกไหม
อืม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 
ส่วนตัวชอบธรรมชาติมากกว่า
เออ จริงดิ <laughs> เพราะ
ครับ เรื่องหุ่นเรื่องอะไรไม่ค่อยมายหรอกเอาว่า คบกันแล้วไปด้วยกันได้ก็โอเคแล้วเพราะว่าอย่างอื่นมันก็ปรับเข้าหากันได้ถูกไหม
อื ม6 โมงกว่าแล้ว เราไปกันตรงโน้นดีกว่าไหมอะ ไปรอขึ้นเรือดีกว่าเอย
เดี๋ยวไปหา เอาหาน้ำดื่มก่อนเลย
เดินเดินเล่นโอเคไปค่ะ ไปที่ไหนอะวันเนี้ย
เดทนี้ต้องทำให้ใครหลายคนต้องอิจฉากันเลยล่ะครับ
ไปนู่น พอดีว่าเพื่อนเขา
เมื่อสาวจอยพาหนุ่มปอไปออกเดทบนเรือ River Star Princess เพื่อชมความสวยงามของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนที่แสนจะโรแมนติก ตักข้าวกันมาซะเต็มโต๊ะเลยนะครับ สงสัยทั้งสองคนเนี่ยคงจะหิวน่าดู เอ๊ะหรือว่าเอาอาหารมาแก้เขินกันล่ะครับเนี่ยว้าวว้าวว้าว
ไม่กินเหรอ
เดี๋ยวให้กิน
เหรอ แบบว่าถ้าเราแบบไปแอบชอบผู้หญิงคนนึงอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบมารู้ตอนหลังว่าเอ๊ะไม่ต้องแบบมารู้ว่าเขามีลูกติดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไง
ก็เคยนะ
อืม
เคยคบพี่คนที่มีลูกติดด้วย
จริงดิทำไมอ่ะอ่ะแล้ว เขาบอกเราตั้งแต่แรกปะ ไม่บอกรู้ที่หลังเหรอ แล้วเป็นไงต่อทำตัวไงรับได้ไหม
ก็อยู่
อยู่ด้วยกัน ก็คือคบกัน
ไม่ได้อยู่กับลูก
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค แล้วไงต่อ
ก็คบกันธรรมดาก็พาไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย
จริงดิ จริงดิหูยแบบน้อยคนนะที่จะรับแบบ ผู้ชาย เรารู้สึก
ไม่รู้ดิ ก็เฉยๆนะ
อืม
แต่ถ้าถามกลับตรงกันข้าม
อืม
รู้สึกไง
ผู้หญิงรู้สึกยังไง
ถ้าผู้ชายมีลูกแล้ว
เฮ้ย ผู้ชายกับผู้หญิงมันแตกต่างกันอะจริงๆถ้าถามจอยจอยผู้ชายมีลูกไม่ได้เรื่องแปลกเลยแต่ผู้หญิงอะเหมือนแบบ มันไม่เหมือนผู้ชายอะ
แล้วคุณจะรับได้เหรอ
ได้ดิถ้าเรารักเขาอะ
เดี๋ยวบอกเลยแล้วกัน
อะไรนะ
ผมมีลูกแล้วนะ
อ๋อเหรออืม จริงดิจอยก็จะบอกว่าจอย <laughs> จอยก็มีแล้ว
อ๋อ
เออแต่ว่า เลยอยากรู้ไงอยากรู้ว่าผู้ชายคิดยังไงเออ
ไม่รู้ดิ เฉยๆนะ
บรรยากาศที่แสนดียามค่ำคืนที่เปลี่ยนแปลงความวุ่นวายให้เหลือเพียงแต่เราสองคนบนเรือลำนี้
ความรู้สึกแรกที่เจอคุณปอนะคะก็รู้สึกว่าเอ้ยดูเขานิ่งๆอ่ะตอนแรกๆอ่ะแบบ คงจะชวนคุยแบบไม่ค่อยเก่งแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้คุยไปเรื่อยๆอ่ะเขาแบบเอ้ยคุยเยอะมากเลยอ่ะแบบเราเริ่มสนิทกันแล้วเขาเป็นคนที่แบบพูดเราเหมือนพูดในเรื่องเดียวๆกันแล้วรู้เรื่องอะค่ะ
แวบแรกที่เจอก็ น่ารักดีครับแล้วตื่นเต้นนิดหน่อยก็ ไม่เคยไป ทำอะไรแบบนี้มาก่อน ประทับใจ ตรง ที่ว่าเขาเป็นคน friendly สนุกสนาน
เดทต่อไปจะเป็นอย่างไร จะน่าประทับใจสักแค่ไหน <laughs> ตามไปลุ้นกันเลยครับ
สวัสดีครับ น้องจอยใช่ไหมครับผมครับ พี่เบ้งนะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
มาถึงนานยังคะ
สักพักหนึ่งแล้วครับผม อาจารย์จอยทำงานอะไรเนี่ยครับผม
เป็นเทศกิจค่ะ
โอ้ แล้ว ทำงานอยู่ตรงที่ไหนเหรอครับ
ออฟฟิศจอยอยู่ที่แถวแถวสะพานพุทธอะค่ะแต่ว่าจอยไปช่วยราชการที่ศาลาว่าการกทมของพี่อะออฟฟิศอยู่ไหน
เกษตรนวมินทร์เลย
โอ้คนละโซนเลยอะ
ไกลเอ้าไกลคนละโซนนี้ ชอบผู้ชายมีรอยสักเปล่า
ก็เฉยๆนะมันก็เป็นจอยไปดูคลิปมาอยู่ทำไมต้องว่าคนที่เป็นคนที่สักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออจอยก็ดูจริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวเลยเออ
ก็ <laughs> อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อ๋อเพราะว่า ของพี่ก็สักไงก็เลย
อืม
เห็นบางคนก็ใช่บางคนก็แอนตี้แต่บางคนก็
ไม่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 จอยถามว่าผู้หญิงที่เขาแบบทำพลาสติกอะทำสวยๆกับไม่ทำอะแต่แบบสวยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
เออ อือฮึ
รู้สึกยังไงอะแบบชอบแบบไหนเหรอ
เฉยเฉย เฉยๆนะมันไม่ได้อยู่ที่นั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฉยๆหมายถึงว่าเฉยๆกับคนที่ทำหรือว่าคนที่ไม่ทำ
จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะมันมีอยู่ที่เหตุผลเฉยๆว่าทำเพราะอะไรนะคือถ้าทำก็ไม่ได้เป็นไรหรอกก็แค่ให้ดูแลตัวเองเพราะว่า
อืม อืม
มันก็เสี่ยงนะดีกว่าไปซ้ำไม่แอนตี้มันเป็นเรื่องของผู้หญิงความสวยความงาม
ก็ไม่ได้แอนตี้ใช่ไหม เนอะถ้าทำออกมาแล้วสวยเราก็โอเคใช่ป่ะเราก็ชอบ
พี่เป็นคนประมาณอย่างนี้จริงๆนะคือแบบว่า
อืม
แล้วแต่เลยคือแบบว่าถ้าทำแล้วแบบว่าคุณมีความสุขคุณก็ทำ
ถ้าเป็นจอยนะถ้าเห็นคนสักลายไอ้คนสักกับไม่สักแต่ว่าจอยก็ดูบุคลิกด้วยแหละบางคนสักเราก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไม่ดีอ่ะเออ
ครับ เดี๋ยวเรือมาแล้วมั้งเราไป
อันนี้เหรอ
ยืนรอที่นั่นดีกว่าไหม
โอเคค่ะ
ได้ครับผม นั่งอยู่เสวนา
แต่อยาก
เดทนี้สาวจอยของเราก็ได้พาหนุ่มเบ้งนั่งเรือข้ามฝั่งไปยังเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
น่ะ จอย
เพื่อเดินชมบรรยากาศและศิลปะวัฒนธรรมบนเกาะแห่งนี้ ที่ถึงแม้อากาศจะร้อนไปสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของหนุ่มสาวคู่นี้เลยแหละครับ
เฮ้ยคิตตี้
เดินสวีทหวานแหววกันสองคนแม่มดแถวนั้นคงจะเดินตามกันเป็นขบวนเลยนะครับอุ้ยอิจฉา
ตัวเองแต่ทำให้มันตัวเองมันดูดี แต่ทำไปแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่นะเออแต่ว่าแต่คือนั่งไหนนั่งไหน
เคยคิด นี่ก็ได้ฮะไกลๆนะ
อย่าบ้า
ก็มี
อืม
เก๋ เกลียดอยู่อย่างเดียวเรื่องของเนี่ย ความห่างไกลอะสมมติแบบถ้าสมมติแฟนเป็นอะไรไปทั้งที่เรายังอยู่เหมือนคบกันนานแล้วสมมติแฟนเสียอย่างเงี้ยทั้งนั้น
อืม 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 อืม
ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะเลิกกันนะยังดีกว่านะหายจากกันนะยังรักอยู่เออถ้าโอ้
เหมือนละเหมือนหนังเลยอะ เหมือนหนังเลย มันก็ต้องแบบว่าคบกันในระยะยาว แบบถึงจะเป็นขนาดนั้นอะถ้าจะต้องตายจากกันยกเว้นอุบัติเหตุ
ใช่ชอบคิด ชอบคิดอย่างนั้นไง
เอออีกนิดนึงอยากรู้ว่า สมมุติว่าเนี่ยเรา ชอบแบบผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบสุดท้ายเรามารู้ว่าเราคุยกันไปได้สักพักหนึ่งเรามารู้ว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขามีลูกติดมีลูกติดเลยแบบมีลูกติดเลยมีลูกติดมา
ผู้หญิงคนนี้มีแฟนแล้ว อ๋อ นี่ นี่ประเด็นนี้นี่
อืม
เพื่อนเพิ่งโดนมาเลย
เออแล้วแบบผู้ชายเขารับได้ไหมอะยิ่งผู้ชายโสดๆอย่างพี่อย่างเงี้ยเออ
อืม เขาเป็นลูกนะ
อืม
ของผู้หญิงก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็แค่ มันไม่ต้องถึงกับทำใจรับได้หรอก
อืม
มันก็คือแบบว่าเออไม่เป็นไรก็ถือว่า มันก็มีหลายอย่างนะ
อืม
พี่ก็เฉยๆในเรื่องของพวกนี้นะทุกวันนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
อ๋อ เหรอ
ถ้าจะแบบว่าแบบมาสมัยโบราณแบบว่าโอ้โฮต้องบริสุทธิ์ซิงเกิลอะไรแบบมาอย่างนั้นมันไม่ใช่ในโลกแล้วดังนั้นก็ถ้าอยากได้อย่างนั้นก็เลี้ยงกันตั้งแต่เด็กไปเลยดีกว่าไหม
อืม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  อืม อืม <laughs> เออ
ใช่เปล่าล่ะ ฮาไหมล่ะ
เออเออเออเอารักเด็กไหมอะ
อืม ฮะ
พี่รักเด็กไหมชอบไหม
รักเด็กสิ
สมมุติว่าเนี่ยมีเขาแบบ พาสมมติมี ผู้หญิงเงี้ยพาลูกมาด้วยอย่างเงี้ยเราจะแบบรู้สึกยังไงอะ อืมอืม
เหมือนมีลูกเลยนะพูดเหมือนมีลูกเลย <laughs>
อ่ะหนูอยากรู้หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มันเป็นเรื่องธรรมชาติก็พวกเขา
อืม
ทำ ปกติน่ะถ้าสมมุติมันถึงจุดนั้นจุดหนึ่งอะ
อืม
มันก็เขาก็คือลูกเราแหละ
จริงเหรอ
อืม ก็แค่แบบว่า มันไม่จำเป็นแบบต้องอันนั้นนะแต่ผลจุดหนึ่งอะเขานั่นน่ะก็คือลูกเรา
พี่คิดอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าว ถึงจุดหนึ่งว่ามันอาจจะแบบว่ายังไงอะ ถึงจะไม่ใช่นั้นแต่ว่าในเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ต้องดูแลเขา
อืม
ขนมแถวๆเนี้ยที่ว่าหวานแล้ว เจอสองคนนี้เข้าไปอุ้ยขนมนี่จืดไปเลยแหละครับเนี่ย
แวบแรกที่เห็นพี่เบ้งรู้สึกยังไงเหรอคะก็เขาก็ที่เห็นก็รู้สึกแบบเขาขรึมๆมาแรกๆอะก็ไม่ค่อยกล้าคุยด้วยเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดีอะค่ะไม่ดูเป็นเด็กๆอะค่ะชอบเขาที่เขาแบบ คิดความคิดเป็นผู้ใหญ่
แวบแรกที่เห็นน้องจอยนะครับมีความรู้สึกว่าน้องเขาน่ารักดีครับผมตัวเล็กแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่เวลาเขาพูดอะไรออกมานี้สื่อถึงความจริงใจทำให้เราแบบว่าไม่ต้องไปกังวลในอนาคตว่าเราคบกันเขาจะอาจจะมีอะไรที่แบบว่าพูดแบบหลอกเราไหมซึ่งทำให้เรารู้ว่าแบบยังไงที่เขาพูดมามันคือความจริงทั้งนั้นครับผม
หลังจากที่คุณจอยได้พาทั้งสองหนุ่มไปออกเดทกันมาแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องเลือกสานต่อกับใครสักคน เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าคุณจอยจะเลือกใครกัน งานนี้ยากหน่อยนะครับ คุณจอย
สำหรับคำถามที่ถามว่า รู้สึกยังไงกับผู้หญิงที่ศัลยกรรมคุณเบ้งเนี่ยเขาจะตอบว่าก็รู้สึกโอเคถ้าทำออกมาแล้วสวยเขาตามใจผู้หญิงเลยแบบว่าไม่ได้แอนตี้อะไรรับได้หมดไม่ห้าม ค่ะส่วนของคุณปอนะคะก็จะประมาณว่าถ้ามันสวยเขาโอเคคือไม่ได้คิดมากอะไรตรงนี้เลยเราก็เลยถามไปว่า กับผู้หญิงที่ทำหน้าอกใหญ่ๆกับธรรมชาติเนี่ยชอบแบบไหนเขาตอบขึ้นมาว่าเขาชอบแบบธรรมชาติมากกว่าคำถามนี้นะคะก็ชอบคำตอบของคุณปอมากกว่าค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจริงใจดีเขาพูดอะไรเขาแบบเป็นคนตรงๆอย่างเรื่องหน้าอกเนี่ยเขาก็พูดตรงๆเลยว่าเขาชอบแบบธรรมชาติแบบไม่ได้เฟกอะไรอย่างเงี้ยคำถามที่ว่าถ้าผู้หญิงที่คุณชอบแอบชอบเนี่ยเขา มีลูกติดมาด้วยคุณจะคบต่อไหมคุณจะทำยังไงคุณจะรับได้ไหมคำตอบของคุณเบ้งเนี่ยเขาก็รับได้นะเขาพูดว่าเขารับได้แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าผู้หญิงจะมีลูกหรือไม่มีลูกมาแล้วเขาก็พูดมาอีกคำตอบหนึ่งว่า แต่ถ้าให้แบบผู้หญิงไปหาผู้หญิงแบบโสดๆซิงๆเนี่ยก็ไปคบผู้หญิงเด็กวัยรุ่นดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องมาคิดมากเรื่องนี้ส่วนคำตอบของคุณปอเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าเขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะเขาเคยคบมาแล้วกับผู้หญิงที่มีลูกมาด้วยเขาก็โอเคเขาก็คบกันสำหรับคำตอบของข้อนี้นะคะจะชอบคำตอบของทางคุณปอมากกว่าค่ะเพราะว่าเรารู้สึกได้ว่า เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้ไงคะเขาเคยคบแปลว่าเขาไม่ได้รังเกียจผู้หญิงที่มีครอบครัวมาแล้วเลยจริงๆผู้ชายสองคนนี้มีดีกันคนละอย่างเลยนะคะอย่างคุณเบ้งเนี่ยเขาก็จะดูอ่อนโยนสุขุมใจเย็นพูดน้อยแล้วก็มีเหตุผลค่ะแล้วส่วนคุณปอนะคะเขาก็จะเป็นคนที่ห้าวๆลุยๆพูดจาตรงไปตรงมานะคะถ้าจะต้องสานต่อกับใครสักคนจอยขอเลือกคุณ
เอาล่ะสิครับคุณจอย เมื่อคนหนึ่งก็เป็นหนุ่มหล่อที่รูปร่างหน้าตาดี จนอาจจะทำให้สาวๆหลายคนต้องเหลียวมอง ส่วนอีกคนหนึ่งก็หนุ่มตี๋สุดเท่ที่คุยกันถูกอกถูกใจ เอาล่ะสิครับคุณจอย งานนี้ตัดสินใจลำบากหน่อยนะครับ
คุณปอค่ะเพราะว่าที่เลือกคุณปอเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาเข้ากับเราได้ดีคือเราพูดอะไรไปเขาตอบเราได้เขาตอบเราได้ทุกๆเรื่องเหมือนเราคุยกันถูกคอแล้วก็นิสัยคล้ายๆกันที่ไม่ได้เลือกคุณเบ้งก็เพราะว่าคุณเบ้งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ลักษณะที่เหมือนเราต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาตลอดเวลาเข้าหาเขาก่อนอะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใจเย็นทำให้เรา คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะถามคำตอบคำนึงมันก็เลยทำให้เราแบบไม่สามารถจะสานต่อกันไปได้อะค่ะ
สุดท้ายก็เป็นคุณปอ หนุ่มนักออกแบบหน้าตี๋ที่ใช้ความเป็นตัวของตัวเอง และยังมีทัศนคติที่ตรงกันกับเทศกิจสาวสวยของเรา จึงทำให้หนุ่มคนนี้เอาชนะใจคุณจอยไปได้สำเร็จ ยังไงเราก็จะมาคอยเอาใจช่วยคู่นี้กันต่อไปนะครับ
ถ้าคุณจอยเลือกสานต่อครับ ก็ยินดีที่จะ ศึกษาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าน้องจอยไม่คิดที่จะสานต่อกับผมนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมมีความรู้สึกว่ายังไงเราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแฟนกันตลอดครับผม
ก็จะฝากถึงคนที่ไม่กล้ามาออกรายการมาลัยเสี่ยงรักนะคะ จริงๆแล้วรายการมาลัยเสี่ยงรักเนี่ยไม่ได้เป็นรายการที่จะมาต้องฉันต้องมาหาแฟนที่รายการนี้นะ มันไม่ใช่เลยเหมือนเรามาเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากกว่า ได้มาเจอคนที่สถานะโสดเหมือนกัน ได้มาทำความรู้จักกัน จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปคบกับเขาเลยก็ได้ แต่แค่เรามารู้จักกันในระดับหนึ่ง ส่วนที่เราจะสานต่อไม่สานต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราสองคนและเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง